สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับบรรยากาศท้องทุ่งเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก 5-6 นาทีก็จะ6 โมงเย็นแล้วก็มืดตื้อๆนะครับข้างหลังผมนะฮะพยายามที่จะจัดสรรนะครับไฟสปอตไลท์มาก็ได้ประมาณนี้เยอะไปเดี๋ยวแมลงก็จะบินว่อนเหมือนวันนั้นอีกนะ ก็ขออภัยทุกคนนะครับที่จะมีเสียงของรถสีข้าวนะครับตั้งแต่รถเกี่ยวข้าวตั้งแต่เมื่อวานยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้กำลังไล่เก็บงานอยู่ประมาณ 200-300 เมตรที่อยู่ตรงหน้าผมนี่แหละเสียงอาจจะแทรกกันเข้ามาคงไม่ว่ากันนะครับอาจจะมีแมลงแอบบินมานะฮะไม่อยากจะตบไม่อยากจะอะไรให้มันเสียบรรยากาศ เอาวันนี้เดี๋ยวเรามาฉลองความสำเร็จให้กับ Ducati อีกครั้งหนึ่งนะครับกับการคว้าแชมป์โลก World Superbike ได้สำเร็จใครที่ได้รับชมนะครับในเกมการแข่งขันในมานาริกาสตรีทเซอร์กิตในอินโดนีเซียเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สนามสุดท้ายนะครับเป็นสนามรองสุดท้ายจริงๆแล้วยังเหลือสนามต่อไปก็คือที่ออสเตรเลียครับฟิลิปไอแลนด์นะจะไป เป็นสนามปิดท้ายในฤดูกาลสำหรับตรงนี้ก่อนที่จะพักยาวกันไปตาม MotoGP เนี่ยแต่แชมป์โลกก็ตัดสินกันที่นี่ ปีที่แล้วเนี่ยมันถูกทำให้เป็นสนามปิดท้ายนะครับสำหรับมานาริก้านะฮะแล้วก็ตัดสินแชมป์โลกกันที่นี่ในปีนี้ไม่ได้เป็นสนามปิดท้ายแต่แชมป์โลกก็มาตัดสินกันที่นี่ได้โอ้โหนะก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าคุ้มนะฮะสำหรับใครที่อยู่อินโดนีเซียนะครับแฟนๆที่นั่นนะครับก็เข้าไปแล้วก็ได้รับชมการตัดสินแชมป์โลกกัน2ปีซ้อนนะครับตรงนั้น อัลโร บาติสต้านะครับคะแนนก็ขาดลอยนะฮะ ก่อนหน้านี้เราก็ลุ้นนะครับว่ามันจะมีการตัดสินกันที่นี่เลยหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะไปที่ออสเตรเลียเพราะว่าคะแนนมันก็เมนอยู่นะว่าจะเรียกว่าเกินไปไหมหรือว่าจะพอดิบพอดีหรือว่าจะต้องได้ลุ้นได้ชิงดำกันแต่สุดท้ายยามาฮ่าไปพลาดนะครับยามาฮ่าไปหลุดโพเดียมใน race แรก แล้วบาติสต้านั้นชนะครับ race แรกบาติสต้าชนะนะฮะแล้วก็มีจอห์นนี่มาที่2แล้วก็แอ็กเซลบาซินี่มาอันดับที่3ครับดูคาติก็ อาจจะมีแต้มต่อแล้วฮะจากที่ถ้าเกิดว่ายามาฮ่าหลุดเข้ามาในโพเดียมบางทีไม่แน่นะครับอาจจะมีโอกาสไปชิงดำลุ้นกันที่ออสเตรเลียนะ ทีนี้มา race ที่เป็น race Superpole เนี่ยยามาฮ่ากลับมาฮะแต่บาติสต้าก็ยังไม่หนีห่างจากโพเดียมก็เลยทำให้คะแนนก็เรียกว่าคู่ขี้สูสีที่จะตัดสินหรือไม่ตัดสินในที่นี่ แล้วก็ใน race ที่2นะครับแม้ว่ายามาฮ่าจะชนะแต่บาติสต้านั้นมาคันที่2ครับจอห์นนี่มาคันที่3รายชื่อก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะแบบว่า อาจจะสงสัยว่าแหมคุณปุ้ยไม่มีคนอื่นเลยเหรอฮะอาจจะมีอยู่นะครับก็ แอ็กเซลบาซินี่ไงฮะโผล่มาใน race แรกไง race แรกก็คือเขามาอันดับที่3แล้วก็ทำให้เรียกว่าส่วนต่างคะแนนมันก็หนีไปนะครับตอนนี้66แต้มไงฮะ ตำแหน่งมีคะแนนแค่62ครับ62แต้มในออสเตรเลียครับ2 race 50แต้ม25กับ25ใช่ไหมแล้วก็ Superpole อีก12แต่อันนี้ขึ้นหน้าไป66ก็เรียกว่าขาดลอยเลยทำให้บาติสต้าก็คว้าแชมป์โลกในที่สุดนะฮะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของ Ducati ที่ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ2สัปดาห์ไม่ถึงนะฮะไม่ถึงสัปดาห์กว่าๆเนี่ยก็ เปโก้นะฟรานเชโกบาญญาก็พา Ducati คว้าแชมป์โลกในMotoGP ไปเรียบร้อย นะหลังจากนั้นมาบาติสต้าจริงๆจะบอกว่ารายการไหนชัดเจนกว่า ผมว่าทุกคนไม่คิดถึง MotoGP หรอก MotoGP เปโก้เนี่ยเพิ่งที่จะมาร้อนแรงในช่วงกลางฤดูกาลขึ้นมาใช่ไหม ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่คิดว่า Ducati จะประสบความสำเร็จในแบบนี้แต่เวทีของ World Superbike เนี่ยบาติสต้าขาดลอย อาจจะใช้คำนี้อาจจะไป เขาเรียกว่าถมถุยที่หมื่นเกินไปหรือเปล่าขออภัยนะไม่ใช่ฮะก็คือ คะแนนของบาติสต้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทิ้งห่างจากทุกคนคำว่าทุกคนก็มีแค่2นะเพราะว่าก็ต่อสู้กันอยู่แค่3คนบนหัวแถวเนี่ย ตั้งแต่ ต้นฤดูกาลยันท้ายฤดูกาลนะครับ แทบจะไม่หนีห่างจากโพเดียมเลยนะฮะถ้าไม่นับจากว่าพลาดล้มเองครั้งหนึ่งหรืออันดับ4ไปครั้งหนึ่งแล้วก็เจอจอนนี่ทิ่มลงไปให้ล้มอีกครั้งหนึ่ง นอกนั้นก็1 2 3 1 2 3ส่วนมากจะ1มากกว่าสำหรับนักแข่งจอมเก่าหมายเลข19ของ Ducati นะครับอัลโร บาติสต้า มาในตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าเหมือนใน pit garage ของทาง Ducati เนี่ยก็ไปครบนะฮะรู้สึกว่าคลาดิโอโดเมนิคาลีนะครับบอสใหญ่อาจจะไม่เห็นหรือว่าผมมองไม่เจอเฉยๆครับแต่ที่แน่ก็คือมีเปาโลเซียเบตตินะฮะมีจีจี้ดาลินยานะครับไปเรียกว่า คุมบังคับนะครับบังคับบัญชาอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะเพราะว่าจีจี้เองก็ได้รับมอบหมายนะครับให้ดูแลในทั้ง2ภาค2ส่วนเลยนะครับทั้ง World Superbike ทั้ง MotoGP จริงๆแล้วก็แกก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ Ducati ก็ให้ดูแลแทบจะทั้งหมดนะครับในส่วนของ2ล้อ มอเตอร์สปอร์ตนะฮะวันนี้ไปก็เรียกว่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันยิ้มไม่หุบเลยนะจากที่เพิ่งที่จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าง จาก MotoGP จากที่เฝ้ารอมานานเนี่ยถามว่าแชมป์โลก ในรอบนี้ของ Ducati ยิ่งใหญ่ไหมผมว่ายิ่งใหญ่พอๆกับ World Super พอๆกับ MotoGP นั่นแหละฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Ducati ต้องรอ ตั้งแต่ 2011 ครับ แชมป์โลกรายการนี้ครั้งล่าสุดของ Ducati เกิดขึ้นในปี 2011 โดยคาร์ลอสเชกาฮะก็คือเป็นหนึ่งในนักแข่งชื่อดังในอดีตนะครับนักแข่งของสเปน 11 10 ตอนนี้ 2022 11 ปีฮะมันไม่นานไม่ถามว่านานไม่นานนะไม่ใช่ว่าไม่นานนะ11 ปีเนี่ยนะเฝ้ารอมาเนี่ย แล้วก็มาประสบความสำเร็จด้วยนักแข่งจากสเปนอีกครั้งหนึ่งโดยอัลวาโร บาติสตาครับ ในปี 2011 คาร์ลอสเชก้าก็คว้าแชมป์โลกได้ หลังจากนั้นก็ 12-13 ขึ้นมานี่ก็เป็นอาพิเลียกับดูคากับคาวาซากิแต่อาพิเลียก็แทรกขึ้นมาในปี 2012 โดยแม็กซ์เบจี้นะฮะหลังจากนั้นก็ เข้าสู่ยุคของคาวาซากินะครับทั้งทอมซ้ายแล้วก็ยาวเลยนะฮะจาก <coughs> จอห์นนี่ครับ โจนาธานเรย์นะครับ นั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่แบบว่าดูคาติเองเฝ้ารอ moment นี้ก็มันก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า MotoGP คือ MotoGP เนี่ยรอมา 15 ปี World Superbike เนี่ยรอมา 11 ปี ก็ถือว่าขึ้นหลัก 10 ปีนะฮะประสบความสำเร็จนะครับหลายท่านคงจะคิดถึงว่าเอ๊ะนะฮะรู้สึกว่าคิดถึงยามาฮ่าจังเลยปีที่แล้วยามาฮ่าก็เป็นแบบนี้ใช่ฮะ ยามาฮ่าก็คือประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์โลก MotoGP โดยฟาบิโอ ควาตาราโร World Superbike โดยทอปลักลาสกาติโอกรูแต่มาปีนี้ก็ดูคาติเอาคืนบ้างนะครับเอาดูคาติก็ฟานจิโกบัญญาเป็นแชมป์ MotoGP แล้วก็อัลวาโร บาติสตาเป็นแชมป์ World Superbike นะฮะ ในขณะนี้บาติสตานั้นอายุนะครับประมาณ 37 ย่าง 38 นะครับก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่ น่าจะอายุมากที่สุดนะครับใน World Superbike ที่ลงแข่งอยู่ อาจจะเป็นรองแค่ทอมไซส์เหมือนทอมไซส์จะ comeback again กลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าผมเห็นข่าวแวบๆนะฮะ แต่ก็ความฟิตอะไรต่างๆผมคิดว่า บาติสต้ายังคงมีเหลือนะฮะเหลือเฟือเลยนะครับ ด้วยความที่ character ของรถนะครับที่มีพละกำลังเหลือๆนะฮะทุกคนนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้า MotoGP เป็นอย่างไร สำหรับดูคาติ World Superbike ก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับแต่เราไม่ได้มาด้อยค่านักแข่งว่าไม่เก่งหรือว่าอาศัยรถแรงอย่างเดียวนะครับทุกคนต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะว่าก็คือ ผมพยายามจะบอกว่ารถมีความพร้อม อาจจะมีความพร้อมมากกว่าทีมอื่นคำว่าความพร้อมมันละเอียดลึกซึ้งนะครับดังนั้นไม่อยากให้ดราม่ากันนะฮะก็คือมันอยู่ที่การพัฒนาของทีมงาน เอาเป็นว่า มีรถที่เร็วแล้วก็แรง กว่าคนอื่นอย่างชัดเจนจะมากจะน้อยทุกคนไปตีความมันเองแต่มันมองเห็นว่าชัดเจนทั้ง MotoGP ทั้ง World Superbike แล้วก็บวกกับนักแข่งที่มีความนิ่งในผลงาน ถ้าเป็น MotoGP ก็แน่นอนนะครับเราไม่คุยกันต่อนะครับเปโก้ก็คู่ควรกับตำแหน่งนั้นไป ถ้า World Superbike ก็บาติสต้าอย่างที่ผมบอกไปก็ นิ่งตั้งแต่นะครับในช่วงแรก ยันช่วงกลางยันช่วงท้ายคนอื่นอาจจะมีแอบพลาดบ้างทอปลักอาจจะนิ่งก็จริงนะครับแต่ก็มีที่พลาดล้มเองนะครับใน2สนามก่อนหน้านี้เองเห็นไหม นั่นไงมันถึงได้บอกว่า คนที่นิ่งคนที่เรียกว่ามีผลงานที่สม่ำเสมอที่คงที่ที่สุดก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะได้ใช้รถในแบบไหนนั่นก็คือเราให้เครดิตทั้ง รถแข่งทั้งทีมงานและก็ทั้งตัวนักแข่งเองด้วยนะครับจะบอกว่าบาติสต้าใส่รถแรงอย่างเดียวหรือเปล่าตรงนี้เราก็ต้องผมไม่ได้มาแก้ต่างแทนบาติสต้านะทุกคนต้องมองว่าดูคาติรหัส V4R ไม่ได้แค่ตรงนี้นะฮะมีมาตั้งแต่ปี2019ฮะ19 20 21 แชมป์หายไปไหนฮะ3ปี สกอต เรดดิ้งก็ทำไม่สำเร็จ นะครับ กลายเป็นว่าแล้วถ้าถามว่าตัวนักแข่งนะฮะ บาติสต้าไปอยู่กับฮอนด้าไปอยู่ตรงไหนครับหลายคนแทบไม่เห็นหลายคนเนี่ยลืมชื่อเขาไปแล้วครับ บางคนบอกว่าพี่ปุ้ยบาติสต้ายังอยู่หรือยังแข่งอยู่เหรอผมนึกว่า retire ไปแล้วไม่ไม่ไม่ฮะปีแล้วอยู่ฮอนด้า นานๆโผล่มาหัวแถวทีแล้วก็โดนแซงบ้างล้มเองไปบ้างแต่เปลี่ยนรถเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนทีมแป๊บเดียวเห็นไหมฮะนั่นก็คือถ้าเราจะไปด้อยค่าพี่เบาเขาว่าเฮ้ย มาเพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่านักแข่ง ถ้าเกิดว่ามองในมุมนั้นก็ต้องมองคิดไปกว้างๆอย่างที่ผมอธิบายไปใช่ไหมว่า บางทีเนี่ย รถแข่งมันอาจจะแบบว่าดีของมันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าปรับเซตไม่ลงตัวกับนักแข่งคนอื่นๆ นะหรือว่านักแข่งอื่นปรับตัวกับรถไม่ได้อย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็เลยต้องมองว่าโอเคแหละฮะ Ducati เรามองว่าได้เปรียบเหมือนกับ MotoGP คำว่าได้เปรียบไม่ได้หมายความว่าผิดกติกานะคำว่าได้เปรียบหมายความว่าวิศวกรเขาอาจจะเจ๋งกว่าหรือว่าเขาอาจจะมีช่องทางในการที่จะพัฒนาในการที่จะทำให้รถมันเร็วมันแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ภายใต้กติกาแล้วก็บอติสต้าเองก็มาปรับมาจูนตัวเอง โดยที่คนอื่นก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำได้นะฮะก็เลยรับความสำเร็จตรงนั้นไปนะครับก็ถือว่า happy นะครับ happy กันจริงๆสำหรับค่ายแดงในปีนี้สำหรับค่ายแดง2ล้อจากอิตาลี แต่ถ้าพูดถึง4ล้อเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆเฟอร์รารี่คงจะช้ำใจไหมอย่าพูดเลยพี่ปุ้ยใช่ไหมฮะเดี๋ยวคืนนี้นะครับค่อยลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีปาฏิหาริย์กับเลอแคลร์กับคาร์ลอสไซหรือเปล่านะครับสำหรับ ฟอร์มูล่าวันนะครับนะเดี๋ยวกลางดึก <coughs> เดี๋ยว มาถึงตรงนี้นะครับเราได้เห็นนะครับว่า ยามาฮ่าเองก็ป้องกันแชมป์โลกได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับถ้าใครมาบอกว่ายามาฮ่าแพ้ราบคาบไม่มีทางสู้นักแข่งอย่างโน้นอย่างนี้ ผมก็อยากให้กลับไปมองนะครับว่าทอปลักเขาก็เต็มที่สำหรับ limit ที่เขาจะให้ไปแล้วนะครับมันเกินจริงๆในสนามนี้ที่เขาชนะ race Superpole ชนะ race ที่2เนี่ย จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าบอติสต้าเองก็ต่อสู้เพื่อชัยชนะนะครับแต่เพิ่งมายอมนะครับหลังจากที่โดนแซงไปแล้วเหลือประมาณสัก 6-7 รอบท้ายๆเนี่ยเห็นว่าบอติสต้าก็ไม่เอาแล้วคือมาเช็คดูคะแนนแล้วมันขาดแล้วไง แต่ในช่วงแรกก็คือบอติสต้าเองพยายามที่จะเดี๋ยวว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวได้จริงๆแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทอปลักเอาทุกสิ่งอย่างนะครับที่มันเกิน limit ไปแล้วนะครับมาสู้ พูดถึงประเด็นนี้เราอาจจะทำให้นึกถึง MotoGP ใช่ไหมฮะว่าแหมแฟบก็เป็นแบบนี้ใช่ครับประมาณนั้นครับคือ ทำแบบยังเหลืออะไรที่นักแข่งยังไม่ได้ทำอีกไม่น่าจะมีแล้วผมเห็นทอปลักนั้นเบรก หนักแล้วก็ยกลึกมากครับเมื่อเทียบกับ Ducati แต่ Ducati ก็ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงสั้นทางตรงยาวก็สามารถที่จะเรียกว่าอยากจะแรงก็แรงเลยอยากจะเร็วก็เร็วได้เลยนะครับตามใจสั่งตามคันเร่งจะบิดไปนั่นก็คือข้อได้เปรียบตรงนั้นไปนะฮะ ก็เลยทำให้ยามาฮ่าเองก็พยายามตรงนี้นะครับแต่มันก็ไม่ทันการแล้วนะครับสุดท้ายก็ยื้อไว้ไม่ไหวแฟนๆยามาฮ่าไม่น่าจะผิดหวังกันนะครับเพราะว่านักแข่งเองก็สู้อย่างสุดความสามารถแล้วก็สมศักดิ์ศรีแล้วก็คะแนนมันก็ไม่ได้ว่าทิ้งห่างขาลอยอะไรกันจนเกินจะรับไม่ได้ใช่ไหมนะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับว่าตรงนี้นะครับเราได้เห็นว่า2รายการเนี่ยมันเหมือนกันยามาฮ่าต้องกลับไปมองต้องกลับไปคุยต้องกลับไป ประชุมกันแล้วจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าสำหรับแชมป์โลก2รายการที่พวกเขาได้มาหมาดๆเมื่อปีแล้วนะครับแล้วก็เสียไปพร้อมๆกันแล้วก็เสียไปใน moment ที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับมาในส่วนของคาวาซากินะครับก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับสำหรับจอห์นนี่นี่ก็อาจจะเป็นขาลงของเขาหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้ใช้คำนี้อาจจะไม่ถูกต้องนะครับแต่อยากจะบอกว่าเขาฟอร์มเขา drop ลงไปกว่ามาตรฐานเดิมอยู่หน่อยนึงแต่เขายังคงวนเวียนอยู่ในหัวแถวได้ตลอดแทบจะทุกสนามผมก็เลยมองว่าต่อให้ไม่ได้เป็นแชมป์ผมว่าเขาขับเอาสนุกขับเอามีความสุขของเขาขับเอาเพื่อที่จะได้แบบว่าให้แชมป์โลกเนี่ยมันลุ้นกันได้สนุกมากขึ้นเพราะเราได้เห็นนะครับว่าตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาทุกสนามเลยนะฮะ รายชื่ออยู่3คนอัลโร บาติสตาทอปรักลากาติโรกรูนะครับ โจนาธานเรจะวนเวียนอยู่ตรงนี้อาจจะมีนานๆทีมีแอ็กเซลแบสนี่โผล่มาแทรกมีไมเคิลโรเบนริวนาร์ดี้โผล่มาแทรกมีล็อกคาเทลลี่โผล่มาเบียด แทบจะประมาณไม่เกิน 20% ละ3คนนะครับที่พวกเขาวนเวียนกันอยู่ตรงนี้นั่นก็ทำให้พวกเราเรียกว่าอาจจะไม่ได้มองว่ามันก็อย่างนี้นะมันก็ต่อสู้เพื่อ3คน3ค่ายนะใช่ไหมครับทุกคนเนาะอ้าว World Superbike ก็จบสิ้นกันไปนะครับสำหรับตำแหน่งแชมป์โลกบาติสต้าก็ยังคงอยู่กับ Ducati ไปนะครับยังไม่มีวี่แววว่าจะไปไหนอย่างไรเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ายังคงฟิตอยู่ในวัย37ย่าง38เนี่ยนะครับรถแข่ง ที่เป็นรถแข่ง production ที่เอามา modify เนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่เหมือนรถแข่ง MotoGP นะครับดังนั้นนักแข่งที่อายุมากขนาดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบว่ามีเรี่ยวมีแรงมีทักษะมีเทคนิคที่จะ control มันอยู่อาจจะไม่เหมือนรถ prototype ของ MotoGP กันนะฮะทุกคนครับแมลงอาจจะบินว่อนหน้ากล้องนะครับมันอาจจะดูเวียนหัวนะฮะชวนให้ตาลายลายตาไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่อยากจะหยุดนะเพราะว่าไหนๆก็อัดกันมาแล้วเต็มที่เนี่ยนะครับแล้วก็เสียง รถเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จนะครับคาดว่าน่าจะเสร็จประมาณสักครึ่งชั่วโมงผมก็ไม่อาจจะรอได้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมคงจะต้องแบบว่า ทิ้งนะครับตรงนี้นะครับให้กับตากับยายก็ดูแลกันไปผมก็คงจะกลับไปตัดต่องานในหมู่บ้านกันต่อนะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ